เหรียญทองแล้วครับ
Kilogram. In blue represent Thailand, Ati Sarara. In red represent Indonesia, Nicolas Armanto.
อินโดนีเซียกับไทยนะครับที่สารศาสตร์นะครับนิโคลัสอาร์เมนโตนะครับ ตรงนี้เราชมเทปบันทึกการแข่งขันกันก่อนนะครับ เทควันโดก่อนไปแข่งขันนี่ก็วางเป้าไว้ที่3เหรียญทองนะครับ วันนี้ก็มีเราได้เหรียญทองไปแล้วนะครับจาก พนิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับ
ครับ พาณิภัคเนี่ยเอาชนะ คู่แข่งจากเมียนมานะครับ 29-0 นะครับขาดลอยเลยครับในรอบชิง
นี่ก็ถือว่า ถ้าเป็น เทควันโดก็รุ่นใหญ่สุดแล้วครับเฮฟวีเวทแล้วครับ บวก 87 กิโลกรัมนะครับ
ครับ
เจอกับนิโคลัสอาร์มันโตจากอินโดนีเซียนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่มีความสำเร็จในเรื่องของการแข่งขันนะครับ ตั้งเป้าไม่เยอะแล้วครับแต่ว่า ก็ได้ ผลงานที่มันทะลุเป้านะครับ
อาทิสารรัฐนี่ รอบแรกเนี่ยเอาชนะฤทธิวันจากกัมพูชา 26-4 นะครับ รอบรองชนะเลิศก็ เจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์ครับก็ชนะไปขาดลอยนะครับ 32-16
รุ่นนี้ครั้งที่แล้วนี่คือณัฐพัฒน์ตันตมาศนะครับที่ได้เหรียญทอง
3-2 นะครับ เขานำ เราจิ้มของไปจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ3 เท่าครับ ดูเชิงกันอยู่ครับ มียัน ตัวเขาจะเข้าก็ เขาเตะสูงลูกนี้สวยครับ โอ้ 6-3 ครับ อ้าวแต่ว่าเหมือนผู้ตัดสินไม่ให้ครับ แล้วจิ้มเข้าไปอีกทีหนึ่ง เรายังนำอยู่ 4-3 นะครับ โค้ชของเราก็คือช่วยยงซอกนะครับ ซีเกมในครั้งนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ที่4เหรียญทองนะครับใน การแข่งขันเทควันโดนะครับ
กว่าจะได้ คะแนนนี้ก็ลุ้นกันเหนื่อยนะครับ ดูภาพ ยังนำอยู่4-3นะครับ
ยังไม่ขึ้นครับ โอ้โห เราได้เป็น6แล้วครับตอนนี้
เป็นอีกหนึ่งความหวังนะครับ อาทิสารรัตน์ รุ่นใหญ่สุดเลยนะครับ
ก็ก่อนทำการแข่งขัน ชวยยองซอกก็เป็นห่วงเรื่องของประสบการณ์เลยครับเพราะว่า ถือว่าเป็น รุ่นใหม่หมดเลยนะครับ เรานำอยู่3คะแนนครับ เวลาเหลือประมาณนาทีครึ่งครับ
เทควันโดในครั้งที่แล้วนี่เราได้7เหรียญทองนะครับ
ครับ
ครั้งนี้อาจจะตั้งเป้าน้อยเพราะว่า เวียดนามส่งได้ทุกรุ่นนะครับ เราส่งไม่ได้ทุกรุ่นนะครับนั่นก็ สัก4เหรียญทองเนี่ยกำลังสวยงามนะครับ
คือเราตั้งเป้าในประเภทต่อสู้ใน3เหรียญทองนะครับแล้วก็ ประเภทท่ารำอีก1เหรียญที่ตั้งเป้าไว้
คุมเซ่นะครับ
ใช่ครับ
ผู้ชายก็จะมี เทวินหันปราบนะครับที่จะดูเก๋าสุดแล้วครับ
ยัง 6-3 เท่าเดิมนะครับ เขาจะเตะสูงตรงนี้ไหมฮะหลบทันครับ อ้าวเราได้มาอีก2 8-3 ครับ ทิมเข้าไปอีกทีได้มาอีก1ครับ 9-3 คือเรารอดึงจังหวะครับให้เขา เดินเข้าหาครับ แต่เขาเตะสวยครับจังหวะนี้มาก ไล่มาเป็น6-9ครับ ทิมสวยครับลูกนี้ได้มาอีกแต้มหนึ่ง
ได้หมัด ครับ ได้หมัดครับ
ครับเราได้หมัดมา 2-3 แต้มแล้วครับ
หน่วยก้านพอๆกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ ผู้ชายเราก็ได้ธนกฤษยอดรักนะครับชายชนโชนะ ลูกกีฬาลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้นะฮะรุ่นเฟเธอร์เวทนะ68 กิโลกรัมกับ58 กิโลกรัม ไทยชนนี้ชนะเวียดนามเลยนะครับสะใจ 10-6ให้คุณผู้ชมได้ย้อนชมความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ นักกีฬาไทยนะครับโดยเฉพาะนักเทควันโด ถึงจังหวะกันอยู่
เชื่อว่า เขาต้องเดินแล้วครับ เรานำอยู่16ทิมลูกนี้ ไม่ขึ้นครับคะแนนยังไม่ขึ้น โอ้โห นี่ครับคือเขาก็ไม่กล้าเข้าเลยครับเราตั้งรับได้ดี
โอ้โห เฉียดเฉียดครับเฉียดเฉียด
โอ้ เราได้มาอีก2
โอ้โหนี่ครับเป้า2แต้มนะครับ14แล้วครับ
นี่ครับเราจิ้มแม่นครับ โอ้ค่อนข้างขาดเหมือนกันครับแต้ม
ครับ
คือเขาก็พยายามออกอาวุธแต่มันไม่เข้าเป้าครับ
เฉียดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดึงจังหวะนิดนึงครับ เฉียบ
นี่ครับ
หมัดนี่แหละครับ 15
มาแล้วครับ โอ้โหหมัดนี้ได้ไป 4-5 แต้มนะครับ
เขาจะเล่นเอาท่ายากเอาแต้มใหญ่ครับ
ไม่ถึงครึ่งนาทีแล้วครับ นี่ครับเขาต้องพยายามเอาแต้มใหญ่ครับตอนนี้
เข้ามาก็โดนครับ 16ครับ
นี่โดนครับ พอเดินเข้าหาเราก็
ต้องใช่
รอดักอย่างเดียวครับ
ต้องแต้มใหญ่ต้อง3เที่ยวใน16 วินี่ไม่ทันแล้วครับ19แล้วครับเรียบร้อยโค้ชเชชูมือแล้ว19-6ครับ
โอ้โห มั่นใจแล้วครับ เรียบร้อยครับ
Xin chúc mừng vận động viên đã giành chiến thắng ở trận chung kết hạng cân dưới 87 kg của nam.
เอาชนะไปนะครับ 19-6 นะ ครับ
Xin được chúc mừng vận động
อาทิสารรัตน์นะ ครับก็เป็นผู้ชนะไปครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ